ผัวโตดีเมียบ่อยู่บ้าน3วัน หาผู้หญิงมานอน เรือนแทนเมียเลย เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องครอบครัวปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง ผู้สิเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวเป็นจั่งใดเนาะ เมียน่ะ ต้องไปดูแลแม่ เนื่องจากว่าแม่โทรมาว่าบ่สบาย อยากให้ลูกมาอยู่นำจัก2-3มื้อ เนื่องจากว่าแม่อยู่คนเดียว เพราะว่า แม่ก็อายุมากเนาะ วัยชรานั่นล่ะ แล้วก็อยู่บ้านคนเดียว ส่วนมากจะอยู่กับน้องสาวเป็นผู้ดูแล เป็นผู้เลี้ยงดู แต่ว่าน้องสาวนั้นเกิดไปธุระ ไปธุระต่างจังหวัดก็เลยบ่ได้อยู่นำแม่ แม่นั้นบ่สบายก็เลยว่าขอให้ลูกน่ะมาอยู่นำ ลูกสาวคนกลางมาอยู่นำแหน่จัก3มื้อ รอให้น้องกลับมาจั่งซี้เนาะ ก็ทางนี้ก็ว่าบ่มีหยังเฮ็ดอยู่แล้ว ก็เลยว่า ไปดูแลแม่แทนน้องสัก3มื้อ ก็บอกผัว ผัวเพิ่นก็ว่าไปไปไปบ่เป็นหยัง แม่บ่สบายก็ไปดูแลเพิ่นนั่นล่ะ หน้าที่ของลูกเนาะ ผัวก็เว้าคือ บาดนี้พอเมียไป วันแรก พอเมียไปวันแรกเพิ่นก็ว่าสิอยู่บ้านดูแลบ้านเองบ่ต้องห่วง รับรองว่าบ่ให้มีอิหยังขาดตกบกพร่อง ทางผัวก็ว่าเนาะ เมียก็ว่า เอ๊ะ มันเป็นหยังมันคือดูแบบ ดะดิกดะดีแท้ผัวนี่นะ เมียก็คิดอยู่เนาะก่อนสิไป แต่ว่าก็พอรู้นั่นล่ะว่าผัวน่ะเป็นคนที่แบบว่าบ่อยู่นิ่ง เป็นคนที่เจ้าชู้พอโตล่ะ ขนาดย่างนำก้นนี่ก็ยังตาซอนแลนหาผู้หญิงพู้นเดะ ห่างกันตั้งเป็น3มื้อ เมียก็คิดอยู่ ก็แค่คิดเนาะ แต่ใจก็เป็นห่วงแม่ เมียก็เลย ตกลงไปอยู่บ้านแม่3วันเนาะ ไปมื้อแรกก็บ่มีเรื่องราวหยังดอก แต่พอมื้อสองเนาะ เพื่อนบ้านโทรมา เพื่อนบ้านก็เป็นญาติพี่น้องกันห่างๆนี่แหละ โทรมาว่า เจ้าเห็นว่าไปหาแม่ คือกลับมาเร็วแท้ ว่าจั่งซี้เนาะ ก็คือว่าน้องเพื่อนบ้านนั่นก็เป็นญาติคล้ายๆว่าญาติห่างๆก็เป็นน้องนั่นล่ะ ก็เลยว่า เอ้า พี่เจ้าไปบ้านแม่ ว่าไป3มื้อเจ้าคือกลับเร็วแท้ เจ้า แม่หายดีแล้วติเนาะ เขาโทรมาเนาะ ตอนนี้เจ้าอยู่ไส ว่าสิไปเล่นนำว่าซั้นนะ เพิ่นโทรมา ทางนี้ก็งงๆว่า เอ้า กลับจั่งใดเรายังอยู่บ้านแม่อยู่เนาะ ทางนี้ก็งงๆว่ากลับจั่งใดเรายังอยู่บ้านแม่ เราบ่ได้กลับเดะเลยเดะว่า ตอนนี้พี่ยังบ่ทันได้กลับบ้านเลย ตอนนี้พี่ก็อยู่บ้านแม่นั่นล่ะ มีเรื่องหยังล่ะ เอ้า ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกเดินออกอยู่ในบ้าน บ่แม่นพี่ติซั้น แต่ลักษณะท่าทาง ก็ดูคล้ายๆพี่อยู่นะ เพื่อนบ้านก็โทรมาเนาะ เอ้า เป็นเรื่องเป็นราวบาดนี้ อยู่บ่ได้เท่านั้นแหล้ว ก็เลยบอกแม่ว่าแม่ เดี๋ยวขอกลับเมือบ้านสักพักก่อนเด้อ มันก็บ่ไกลเนาะ บ้านก็เป็นคนละหมู่บ้านนี่ล่ะ จะว่าไกลบ่ก็เที่ยวไปเที่ยวมาได้อยู่ แต่ว่าก็อยากอยู่ใกล้ชิดในการที่ว่าดูแลแม่ เพราะเพิ่นเป็นคนอายุหลายแล้วเนาะ คนแก่เนาะ อายุหลายแล้วหั้นนะ อยู่คนเดียวก็บ่ค่อยปลอดภัย ทีนี้ก็ว่าขอไป เมือบ้านจัก 2 ชั่วโมงก่อนเด้อแม่ว่าซั้นว่า เดี๋ยวสิกลับมา แม่ก็ว่าเอาไปติลูกถ้ามีธุระเนาะ แม่ก็ว่าอนุญาตให้ไป ก็ไดรถเลย คือแบบใจมันร้อนมันรนน่ะ มันอยู่บ่ได้ ได้ข่าวแล้ว ก็เลยไดรถก็บึ่งเข้าเมือบ้านเลยเนาะ ฟ้าวเมือ เมือก็บ่ได้ขับรถเข้าบ้านโดยตรงเดะ ย้านผัวรู้ ย้านผัวรู้ ย้านผัวอันนี้เนาะ ก็จอดรถไว้เรือน ก็ถือว่าไกล ก็ย่าง ก็เดิน เดิน เดินเข้าไปเรือนเจ้าของว่าซั้นเถาะ จอดรถไว้ข้างนอก จอดรถไว้ข้างนอก ไปฮอดเรือนก็รู้สึกว่ามันก็ปกติเงียบเงียบเนาะ ก็เงียบเงียบ เพราะว่าก็ว่าผัวน่ะอยู่คนเดียวมันก็ดูเงียบอยู่ หรือว่าคนอื่นเขาหยอกใส่ร้ายซื่อซื่อบ่ ทางเมียก็นั่นล่ะ หนึ่งมันก็เป็นบ้านเจ้าของแม่นบ่ ทางนี้ก็เลยเข้าไปในบ้าน แบบว่าบ้านมันก็บ่ได้ล็อกเป็นประตูหน้าบ้านใหญ่เนาะ ก็บ่ได้ล็อกดอก ก็เปิดเข้าไป เปิดเข้าไป แต่ว่าก็เห็นรองเท้าน่ะ พอเปิดประตูเข้าไปก็เห็นรองเท้าแปลกคู่หนึ่ง ซึ่งมันบ่แม่นของเจ้าของ ไผสิจำบ่ได้แม่นบ่ รองเท้าเจ้าของ ของที่เราใช้ทุกวันน่ะนะ ทีนี้ก็เปิดเข้าไปก็เห็นรองเท้าคู่หนึ่งจอดอยู่ เอ้า รองเท้าไผ คือจั่งเจ้าของบ่มีรองเท้าแบบนี้นะ บานประตูห้องนอนเจ้าของน่ะก็ปิดเนาะ ปิดก็เลยไปเคาะประตู เมียนั่นก็ไปเคาะประตู ไปเคาะประตูคิดว่า ผัวนอนอยู่ในห้องนี่แหละ ก็ไปเคาะประตู ผัวก็ออกมาเปิดประตู เปิดประตูเมียก็ผลักเข้าไปว่าอยู่กับไผว่าซั้น เมียว่าอยู่กับไผเฮ็ดหยังอยู่ เคาะประตูตั้งนานคือบ่เปิด เคาะประตูเพิ่นก็บ่เปิดง่ายเดะ เคาะประตูเพิ่นก็บ่เปิดง่าย บ่ยอมเปิดประตู ผัวก็ดาย ก็โดนเติบล่ะ เคาะอยู่ตึ้งตึ้งอยู่ ก็ออกมาเปิด เมียก็ผลักเข้าไปเลย ผลักเข้าไปก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่ในห้องอีหลี ตามที่เพื่อนโทรไปเลยเนาะ เพื่อนโทรไปบ่พอ2 ชั่วโมงเมียก็มาถึงบ้านแล้วนะ นั่นแหละ ก็คือแบบว่า สายตาที่ดีที่สุดที่ว่องไวที่สุดก็คือสายตาเพื่อนบ้าน ก็อย่างที่รู้กันเนาะ นั่นแหละ บัดนี้ก็เข้าไปก็ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นไผเมียว่า เมียก็ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นไผมาอยู่นี่ได้จั่งใด เพิ่นก็อ้ำๆอึ้งๆผัวเนาะ เพิ่นก็คือแบบว่ามันจับได้คาหนังคาเขา มันก็สิแก้ตัวก็บ่ได้ ก็ว่าน้องมาพักมื้อวานนี้ เพราะว่ามายามแลงแลง มาอยู่มื้อวานนี้ยามแลงแลง บัดนี้เมียก็มันคุมสติบ่อยู่อะ เอาจริงๆคือไปเห็นจั่งซั้นแล้ว เมียก็เข้าไปจัดการเลยว่ามึงเป็นไผแล้วมาอยู่ในนี้ได้จั่งใด ก็คือเข้าไปจัดการผู้หญิงเดะ เข้าไปจัดการผู้หญิง ผู้หญิงก็บ่ต่อสู้ เพราะว่ามันก็รู้ตัวว่ามันผิดเนาะ ผัวก็ไปแยก กุมแยกออกเนาะ แยกระหว่างเมียน้อยกับเมียใหญ่เท่านั้นเนาะ บาดสางกันอยู่ในมุ้ง จักหยังเป็นหยังพันอุ้มลุ่มเลย เข้าไปก็จัดการเลย เมียว่ามาอยู่นี่จั่งใด มึงเป็นไผว่าซั้น มึงเป็นไผคือกล้าเข้ามาอยู่ในห้องนอนกู มาอยู่ในเรือนกู มึงเป็นไผ มึงบ่รู้ติว่านี่มันบ้านกู และนี่ผัวกูว่าซั้น จัดการเลย จัดการแบบ พันกันบักกุมหลุมเลยแหล้ว เพราะมันอยู่ในมุ้งเนาะ ผู้หญิงก็อยู่ในมุ้งเนาะ บาดนี้ผัวก็คุมแยก แยก แยก แยกค่อยเว้าค่อยจากัน อายชาวบ้านเพิ่น ผัวว่าจั่งซี้ ปัดโธ่ เมียว่า เมียก็สวนกลับเลย เมียก็สวนกลับผัวหงายปางงางเลยว่า ปัดโธ่ มาถึงจุดนี้มึงอายชาวบ้านบ่ แล้วก่อนที่มึงสิเฮ็ดน่ะ ก่อนมึงสิพาผู้หญิงคนนี้เข้ามาบ้าน มึงเคยคิดอายบ่ มึงเคยคิดให้เกียรติกูบ่ มึงเคยคิดไว้หน้าบ่ เมียก็ว่าเนาะ เมียก็จัดการผัวเข้าไป ยกแบบ หนักทีเดียว หลังจากที่ว่าแยกออกจากมาจากเมียน้อย เมียก็จัดการผัวเลยว่า มึงตั้งแต่คิดที่ว่าเอาผู้หญิงคนนี้มาอยู่บ้านจักเทื่อแล้ว จักครั้งแล้วที่เฮ็ดแบบนี้ เพราะว่าบางครั้งเมียก็ไปนอนนำแม่ บางครั้งเมียก็ไปธุระจั่งซี้เนาะ ก็คือว่าช่วงเวลาโอกาสมันก็ค่อนข้างที่จะบ่อยนั่นแหละ เมียก็เลยถามว่า ยอมรับมาดีๆ ว่าเรื่องเนี่ย เรื่องแบบเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นจักครั้งแล้ว ผัวก็ว่า พาผู้หญิงคนนี้มาบ้านน่ะเป็นครั้งแรก แต่ว่าก็เคยไปหากันที่อื่นน่ะก็หลายครั้งอยู่ ผัวก็ยอมรับเนาะ ก็คือเรื่องมันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วเนาะ มันก็ต้องแบบว่า หาพ่อแม่มาช่วยตัดสิน แล้วก็ญาติพี่น้อง เพื่อนบ้านจั่งซี้ล่ะ มาเว้าความกันนั่นล่ะ เว้าความกันแล้วก็มาตัดสินเนาะว่าสิเอาจั่งใดต่อ ฝ่ายผู้หญิงฝ่ายนั้นก็คือว่าให้กลับไปก่อน ก็คนมาบ้านหลายแล้ว ก็คือว่าให้ผู้หญิงคนนั้นกลับไปก่อน ระหว่างเนี่ยก็ตัดปัญหา ก็มาเคลียร์ปัญหากันระหว่างผัวเมียนี่ให้มันได้ก่อนเนาะ พี่ลาวก็เลยถามว่าสิเอาจั่งใด มึงสิเอาจั่งใดระหว่างผู้หญิงคนนั้นกับเมียเนี่ย สิเอาจั่งใด หลายๆ คนก็ถาม ผัวก็ว่า ก็เลือกเมีย ผัวว่าเลือกเมีย ผัวว่าเฮ็ดไปก็อารมณ์ชั่ววูบ แค่ชั่วครั้งชั่วคราว นั่นล่ะ ก็บ่ได้จริงจังอิหยังดอก ก็บ่ได้คิดว่าสิจริงจัง หรือว่าเอามาเป็นแบบว่าอยู่นำกันเป็นตัวเป็นตนจั่งซี้เนาะ ผัวก็ว่าแบบนี้ แต่ทีนี้เมียว่ากูรับบ่ได้ เมียว่า ถ้ามึงสิเป็นแบบนี้ก็คือกูรับบ่ได้ กูอยู่นำบ่ได้อีกต่อไป เมียว่าอยู่นำบ่ได้อีกต่อไป เมียก็เลยว่า เมียน่ะขอแยกทาง เมียบ่อยู่ แต่ผัวน่ะบ่ยอมไป แต่ว่าผู้เฮ็ดพฤติกรรมบ่ดี แต่ว่าบ่ยอมไปเด้ บ่ยอมไป บ่ยอมเลิก เมียสิเลิก แต่ผัวบ่เลิก มันก็เลยแบบว่า ดึงจองกันอยู่แบบนี้เนาะ มันตัดสินบ่ได้เนาะ เมียสิเลิกแต่ผัวบ่เลิก แต่ว่าก็บ่ได้จดทะเบียนสมรสกันอิหยังดอก เพียงแต่ว่าอยู่นำกันแบบซะส่วนมาก ส่วนมากจะบ่ค่อยจดทะเบียนกันดอกเนาะ ก็ว่าอยู่นำกันไปแบบว่า ใช้ชีวิตครอบครัวอยู่นำกันไปซื่อๆจั่งซี้นะ บางคนเพิ่นสิบ่จดทะเบียนสมรสเดะ บางคนเพิ่นสิบ่จดทะเบียนสมรส เพิ่นว่ามันยุ่งยาก แต่บางคนเพิ่นก็ว่าจดทะเบียนสมรสมันดีกว่า แบบว่าในเรื่องการแบบทรัพย์สินสมบัติอิหยังนี่ล่ะเนาะ แต่ว่าคู่นี้เลาก็บ่ค่อยมีอิหยังมากมายดอก บ่ได้ร่ำรวยอิหยังมากมายนั่นนะ ฐานะก็ถือว่าพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ นั่นล่ะ อยู่กันใช้ชีวิตอยู่นำกันมาหลายปีก็จริง แต่ว่าก็บ่จดทะเบียนสมรส บัดทีนี้เมียนั่นว่าบ่เอา ว่าบ่เอา ตัดสินใจคือสิเลิก บ่อยู่ ก็คือว่ารับบ่ได้ในเหตุการณ์นี้ ผัวบ่ยอมเลิก เมียสิเลิกแต่ผัวบ่ยอมเลิก บ่เลิก เมียก็ว่าบ่ให้อยู่ เมียไล่หนีจากบ้าน จั่งใดเมียก็บ่เอา ก็คือแบบว่า ทีนี้ชาวบ้าน พ่อแม่พี่น้องก็เลยว่า ความผิดนี่มันก็ยากที่จะให้อภัยก็จริงอยู่ แต่ว่าก็ถือว่าให้โอกาสสักครั้งหนึ่ง ที่แบบว่าเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานับเป็น 10 ปีเนาะ มันก็มีพลาดพลั้งบ้างอะล่ะ มันก็มีการผิดพลาดบ้าง หลงผิดบ้างในบางครั้ง คนเราก็ แต่ไม้มันก็ยังมีคดมีงอ เพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ ก็ให้โอกาสซะจักครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันมีพฤติกรรมหรือว่าทำตัวแย่ๆแบบนี้อีก ก็จั่งค่อยตัด ก็จั่งค่อยเลิกค่อยปะ จั่งค่อยว่ากัน บาดนี้ผัวนั่นก็เลยให้สัญญาว่าจะบ่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ให้สัญญาว่าสิบ่เฮ็ดโต สิบ่ทำโตแย่ๆ ทำโตแบบว่าไปลักมีเล็กมีน้อยแบบนี้อีกต่อไป ถ้าเกิดว่าจับได้หรือว่ารู้ว่ายังไปมีเมียน้อย หรือว่ายังไปมีผู้สาว ไปมีกิ๊กอยู่จั่งซี้ ก็ยอมให้เมียไล่ออกจากบ้าน แล้วก็สิยอมออกจากบ้านโดยที่บ่ อิหยังเกาะล่ะ บ่เรียกร้องหยัง แล้วก็บ่มีปัญหาหยังจั่งซี้นะ ผัวคือเว้าง่ายง่ายว่าผัวน่ะขอโอกาสว่าซั้นเถาะ คือเว้าง่ายง่ายว่าผัวน่ะขอโอกาสว่าซั้นเถาะ ว่าผู้เฒ่าก็ว่า ครั้งหนึ่งครั้งเดียว ครั้งหนึ่งครั้งเดียว ก็ให้โอกาสให้อภัยมันซะ จั่งใดก็คือว่าเคยใช้ชีวิตอยู่นำกันมาก็นับเป็น 10 กว่าปีแล้วจั่งซี้นะ ก็สงสารมันจั่งซี้เนาะ แต่ว่าเรื่องอื่นอื่น การทำหน้าที่สามีก็ถือว่าก็บ่มีหยังที่ว่าบกพร่องนั่นล่ะ ก็คือแบบผู้เฒ่าเพิ่นก็เว้าให้แบบว่า ให้เคลียร์กันได้เนาะ ให้เคลียร์กันได้ ให้ปรับ ความ แต่ความเข้าใจกันให้ได้จั่งซี้เนาะ เพิ่นก็เว้า ทีนี้เมียก็ใจอ่อน เมียก็ใจอ่อน เมียก็เลยว่า ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง เมียก็ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ให้ตัดขาดกับผู้หญิงที่พามาเรือนนี่ให้เด็ดขาด ให้ตัดขาดให้เด็ดขาด แล้วก็กับสำหรับคนอื่น ถ้าให้สัญญาว่าจะเลิกก็คือต้องเลิก ถ้าบ่เลิกจะต้องออกจากบ้านไป แล้วก็เมียนั่นว่าบ่รับ แล้วก็บ่เอา แล้วก็บ่ให้อภัยอีกเลย จะบ่ให้อภัยอีกเลย เมียว่า ผัวก็รับปากตกลง สรุปก็คือว่าบ่ได้เลิกกัน แต่ว่ามันก็ได้มีแผลในใจเนาะ บ่ได้เลิกกันก็จริง แต่ก็มีแผลในใจ ก็บ่รู้ว่าสิอยู่นำกันได้นาน พอเราจับผิดได้ ผู้ชายมันก็จะเป็นประมาณนี้ล่ะ แต่ว่าก็ถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงเจ้าของได้ ปรับปรุงเจ้าของให้ดีขึ้น ก็น่าที่จะให้โอกาสอยู่ดอกเนาะ ก็ลองเบิ่งนั่นล่ะ คนเรามันก็มีโอกาสที่จะหลงผิดได้บ้างเป็นธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าหลงผิดแล้ว เพิ่นก็ยอมปรับปรุงเจ้าของ ปรับเปลี่ยนเจ้าของให้ดีขึ้นเนาะ จากผิดให้กลายเป็นถูกเนาะ มันก็ดีอยู่ อย่างน้อยก็เมียอุตส่าห์ให้โอกาสจั่งซี้เนาะ นั่นล่ะ บางครั้งก็คนเรานี่ก็หลงผิด แต่ว่าก็กลับตัวเป็นคนดีก็บ่อึด แต่บางคนหลงผิดก็ซ้ำแล้วซ้ำอีกเนาะ ให้โอกาสแล้วให้โอกาสอีกก็ยังทำผิดอยู่คือเก่า อันเนี้ยมันก็แล้วแต่จิตใจแล้วก็นิสัย คันนิสัยแล้วก็คนเราน่ะ ถ้าเกิดว่ามันจะดีเนาะ มันก็มีโอกาส ได้รับโอกาสแล้วก็ควรที่จะปรับปรุงเจ้าของ แต่ว่าก็อีกนั่นล่ะ แต่ว่าก็อีกนั่นล่ะ ถ้าเกิดว่าเพิ่นบ่ ถ้าเกิดว่าเพิ่นบ่คิดที่จะดีอะ บ่คิดที่จะเปลี่ยน มันก็บ่มีไผที่จะไปแก้นิสัยเพิ่นได้ นอกจากตัวเพิ่นเองเนาะ ถ้าเกิดว่าอยากอยู่กับครอบครัว อยากอยู่กันอย่างมีความสุขต่อไปจั่งซี้เนาะ มันก็ควรที่จะเปลี่ยนเนาะ ทุกคนมันก็ควรที่จะเปลี่ยน เรื่องนี้พูก็มาเล่าสู่ฟังถึงเรื่องราวปัญหาครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเนาะ ผัวเพิ่นก็เจ้าชู้ พาผู้หญิงมาอยู่บ้าน นอกใจเมีย นั่นล่ะ ปัญหาครอบครัวของแต่ละครอบครัวมันก็แตกต่างกันไป บางครอบครัวก็เป็นปัญหาในแนวทางอื่น นั่นแหละ แต่บางครอบครัวก็เป็นปัญหาในเรื่องความเจ้าชู้ ความบ่รู้จักพอ มันก็จะเกิดขึ้น แต่ละครอบครัวก็จะต่างกันไปเนาะ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นแนวทางหรือว่าเป็นข้อคิดดีๆ บางครั้งที่เราได้ฟังเรื่องราว บางเรื่องราวเนี่ย มันก็สามารถให้เราได้ข้อคิดดีๆ ได้แรงบันดาลใจ หรือว่า ได้เรียนรู้จากเรื่องนั้นๆ แต่มันก็อยู่ที่ว่าคนที่รับฟังน่ะ จะ เขาเรียกจั่งใดอะ จะได้แรงบันดาลใจได้ส่ำใดเนาะ นั่นแหละ มันก็อยู่ที่คนฟังนำ บางคนก็ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์ บางคนก็ฟังเพื่อเป็นจั่งใดล่ะ เป็นความสนุก บางคนก็ฟังเพื่อฟังแล้วก็ฟังผ่านๆ บ่ได้มีแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นข้อคิดอิหยัง มันก็แล้วแต่คนคือกันในการรับฟังเรื่องแต่ละเรื่องทุกคน เอาคลิปนี้ยาวแล้วเนาะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจช่องน้อยๆของพูเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องว่ามาดูว่าพูสิมีเรื่องราวอิหยังมาเล่าสู่ฟัง แล้วก็สิน่าตื่นเต้นหรือว่าน่าติดตามหรือว่าน่ารับฟังส่ำใดก็มารอดูกันเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนวันนี้อะคลิปรู้สึกว่าจะยาวไปนิดนึงเนาะ ส่วนวันนี้ก็เจอกันใหม่เนาะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน